แต่ตอนนี้แบ่งเข้าบ้านเองเลยมาเป็น ตัวเล็กด้วยกันแล้วก็แยกกันพอเย็นมาเจอคุยกันอีกอันนี้ก็สนุกอีกนะครับ ก็มีกิมมิคอีกอันนึงนะทีนี้มาเดินทางไปที่ร้านวิงเซ็นเตอร์กันนิดนึงนะครับ ภายใต้ที่เราเรียกว่าแคมเปญว่า สกูปปี้ไอของเราซึ่งเป็นรถ AP ขายดีอันดับหนึ่งครับแน่นอนครับทีมรัก ฟุตบอลในเมืองไทย โทษทีครับ
ถือว่าเป็นรอบแรกเลยนะครับช่วยกันประเดิมนิดหนึ่งไม่น่าพวกท่านเองที่นี้
กลุ่มลูกค้าที่ร่วมงานไปด้วยนะครับก็ถือว่าเขาเห็นกันไปกับฮอนด้าสนุกมากๆนะครับแล้วก็ คิดว่าปีนี้ก็เลยอยากไปอีก
แต่ปีที่2นี้เนี่ยมันเป็นปีที่2แล้วคนเริ่มรู้แล้วว่าโชคแล้วนะฮะปีโชคแล้วความสนุกครั้งนี้จะแตกต่างกันหนึ่งคือว่าเราแบ่งภาค เมื่อก่อนเนี่ยเราจะจับ